Hello ทุกคน Hello ทุกคน จริงๆ ถ้าเกิดทุกคนแบบติดตามเรามาใช่ปะเราจะเป็นคนหนึ่งที่ได้เกรด C กับ D ตลอดเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบแย่มากๆเลยอะทุกคน แบบเกือบทุกวิชาเลยได้แบบประมาณแบบ C กับ D หมดเลย แต่สิ่งที่แบบเรามี passion หรือว่าสิ่งที่เราชอบทำก็คือการเขียนบนสมุดโน้ตแบบก่อนที่จะมีสอบใช่ไหมทุกคนเราก็จะชอบเขียนนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะโชว์3สมุดที่มา เดี๋ยววันนี้เราจะโชว์3สมุดให้ทุกคนดูนะ อ่ะ เริ่มจากหนูจดเก่งนะ พี่ไหวเหรอ อ่ะ เราจะโชว์หนังสือเล่มนี้ให้ทุกคนดู อันนี้ก็คือเราเขียนนะทุกคน คือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบใช้ปากกาดำจดมาก แต่ว่าส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ชอบใช้แบบลายใช่ป่ะทุกคน ไม่ชอบใช้ลาย พอแบบเขียนบนกระดาษแบบพื้นๆมันทำให้แบบความคิดสร้างสรรค์ปล่อยออกมานะทุกคน นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูใกล้ๆ แต่ก่อนอื่นที่จะให้ทุกคนดูใกล้ๆ เราจะมาอ่านให้ทุกคนฟัง คือตอนนั้นเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องแบบ เรื่องอะไรนะ เกี่ยวกับการถ่ายรูปใช่ป่ะทุกคน แล้วก็เขียน อ่ะ เดี๋ยวจะอ่านให้ทุกคนฟัง Photography class composition lower closer lower staging composition part 2 portrait what make a good portrait message purpose นะทุกคน ที่จริงเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูใกล้ๆ นี่ก็คือการเขียนของเรานะทุกคน นี่เลยก็คือการเขียนของเรา คือมันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้จะสวย ไม่ได้จะแบบดูดีอะไรขนาดนั้นเลยอะทุกคนจริงๆ นี่เลยนะทุกคน อุ้ย ตัวการ์ตูนมันดูแบบ abstract มากนะทุกคน จริงๆอะที่ทุกคนเห็นนะมันผิดนะทุกคน มันผิดเพราะว่า อุ้ย มันผิดนะทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วอะควรจะมีแบบรูปภาพ มีวาดรูป แล้วก็ควรที่จะแบบทำไมแบบให้มันดีกว่านี้นะทุกคน เรามาดูสมุดต่อไปนะทุกคน ก็คือน้องหมีอันนี้นะทุกคน น้องหมีอันนี้ก็คือเซโนเนีย4วีนี้ไม่เกี่ยวใช่ปะเอออันนี้ไม่เกี่ยว อุ้ย อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้มันแบบยับยี่เลยอะแต่ว่าอันนี้ก็คือสมุดโน้ตแบบเป็นแบบไดอารี่ชีวิตประจำวันของเราใช่ปะเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ทุกคนฟังคร่าวๆดีกว่า เพราะว่าอันนี้เป็นภาษาอังกฤษใช่ปะโอเค เดี๋ยวจะมาอ่านให้ทุกคนฟัง Today I went to eat lunch at the beach. Then I went to Lotus. เขาบอกก่อนนะว่า grammar เป็นอะไรที่แย่มากๆ เพราะเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเก่ง grammar ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเราเป็นคนที่แบบชอบพูดนั่นแหละ ชอบพูดกับชอบฟัง เราเป็นคนที่แบบชอบฟัง YouTube อะไรแบบเนี้ยทุกคน มาเดี๋ยวจะอ่านให้ทุกคนฟังนะ Today I went to eat lunch at the beach. Then I went to Lotus and buy anything. Then I went Went home เห็นไหมขนาดยังอ่านเลยมือตัวเองไม่ออกเลย Reading a book, and after that I ate MK, then went back home. Saturday, Hua Hin Children Day. Secondary, I go to Lotus to buy house things. After that, I go to eat Pizza Company. It was yummy. And I eat Coke. Then we went to buy things. After that, I went back to Okas. Then I will do donut and waffle. Next, I do donut. It was smell so good. And my brother helped me do waffle. Then I put the waffle into the oven next. Then I take the waffle. Take the waffle. It was so yummy. Next, I clean the dish. Then I went to watch the TV. After that, I eat dinner. I ate fried rice. It was yummy. Then I do homework. Then I sleep with my brother. อันนี้ก็คือบทความสั้นๆแต่การบันทึกความทรงจำนะทุกคน ต่อไปก็คือเนี่ยทุกคนแล้วก็เขียน แต่บอกเลยว่ามันไม่มีแบบวาดรูปเลยนะทุกคนมันแค่เป็นแบบ text plain ๆอย่างเดียวเลย เดี๋ยวจะอ่านให้ทุกคนฟัง เรื่องอะไรดี อ่านให้ทุกคนฟังเรื่องอะไรดีอะทุกคนอยากฟังเรื่องอะไรอะสิ อ๋อ ทุกคนเราจะอ่านเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังนะ วันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือของ 2012 นะทุกคน 2 ของ 2012 โอเค 21 12 Friday after school home eating. Today I learned cooking club. I make a cake. I learned with my friends called Amy, Natalie, and Rin. It had a lot of fun. When we finished working a cake, it burned the way and I ate three pieces of the cake. Then we go home. After we are going to exercise, I go to exercise with Shusha. Then I play golf. It is fun. Then we go home and go to eat Momo Paradise with my family. It had a lot, lot yummy. Then we walk. Then we are back home. อันนี้เลย อ่านเพลินไปหน่อยเนาะทุกคนนะใช่ปะล่ะ นี่เลยแล้วก็คือเมื่อก่อนสิ่งที่เราชอบอ่านก็คือ Diary of a Wimpy Kid คือซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเราชอบอ่านมากๆอ่ะ ต่อมาก็คือเราจะโชว์รูปน้องแมวเหมียว มาโชว์รูปน้องแมวเหมียวกันเถอะ น้องแมวเหมียวใช่ปะสมัยเมื่อก่อนสมัยเรียนใช่ปะทุกคนเราก็ชอบแบบมี สีสันอะไรแบบนี้ทุกคนเขียนแบบสีสันก็จะแต่เราเรียนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็แบบเขียนว่าอันนี้คือ Genius Rock Genius Rock which I didn't understand it at first, yeah แต่ว่าสมุดเล่มนี้เป็นเล่มที่ดีมากๆเพราะว่าอะไรเอ่ยทุกคนเพราะว่ามันมีรูปการ์ตูนนะทุกคนมันมีการ์ตูนน่ารักมากๆแบบน่ารักมากๆจริงๆอ่ะทุกคนนี่เลยจ้า <laughs> แต่ว่าสิ่งที่เราชอบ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 ก็คือการที่เรานั้นเขียนเป็น mind map แบบเนี้ยทุกคนซึ่งเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเกิดทุกคนลองเอาไปใช้นะทุกคนเป็นอะไรที่แบบดีมากๆแบบใช้แล้วก็มันก็มีหลายสีสันมากเช่นอันนี้สีม่วงใช่ปะอันนี้สีม่วง อันนี้สีน้ำเงินเข้มอันนี้สีน้ำเงิน อ่อนนะทุกคนก็คือทำให้แบบอยากอ่านมากขึ้นนะทุกคน นี่เลยนั่นนี่เลยก็คือพวกแบบ สีสันที่เราชอบระบายสี แต่ว่าบางทีเราก็แบบเขียนแบบเนี้ยทุกคนเนี่ย เขียนแบบนี้อันนี้ก็คือแบบสีฟ้าน้ำเงินอันนี้ก็คือสีเขียวนะสีฟ้าแล้วเราก็สิ่งที่เราชอบทำแบบชอบทำมากที่สุดเลยก็คือการที่ชอบขีดแบบเนี้ยขีดแบบนี้เป็นอะไรที่เราชอบมากทุกคนก็เป็นอะไรที่ passion ในการเขียนสนุกอะสนุกจริงๆนะทุกคน เด็กๆสิ่งที่เราชอบอ่านอีกหนึ่งอย่างนะทุกคนคือเมื่อก่อนเราชอบเขียนไดอารี่ใช่ปะแต่อีกหนึ่งอย่างที่เราชอบทำก็คือการอ่านหนังสือนะทุกคนรู้ปะว่าเราอะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยอ่านหนังสือแบบไม่ค่อยอ่านหนังสือเลยพวก novel เองก็ไม่ค่อยอ่านพวกแบบ หนังสือการ์ตูนก็ หนังสือการ์ตูนภาษาอังกฤษนอกจาก Diary of the Wimpy Kid ก็อ่านใช่ปะแต่อีกหนึ่งหนังสือที่แบบเราชอบมากๆเลยนะทุกคนก็คือนี่เลยหนังสือเล่มนี้เลยนะทุกคนมันชื่อว่า Rainbow Magic คือเมื่อก่อนสมัยตอนเด็กๆคือเราชอบอ่านมากๆอะคือเราไปร้านหนังสือใช่ปะทุกคนร้านหนังสือที่แบบ International มันอยู่พารากอนใช่ปะ แล้วเราก็ชอบไปซื้อ Rainbow Magic มันเป็นอะไรที่แบบสนุกมากคือหนังสือเล่มเดียวที่เราอ่านที่มันเป็นภาษาอังกฤษอะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ทุกคนฟังคร่าวๆแบบคร่าวๆเลยนะทุกคนคือขอแปลเป็นไทยก่อนก็คือว่ามันจะมีสองคนผู้หญิงสองคนใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นโลกใน fairy โลก fairy ใช่ปะในโลก fairy อ่ะเขาจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะทุกคนแล้วเด็กสองคนนี้จะต้องไปช่วยนางฟ้าช่วยกันแก้ปัญหานะทุกคนอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมา อ่านคร่าวๆให้ทุกคนฟังดีกว่าแล้วก็มาเรียนรู้กับเราก็ได้แต่สิ่งที่ขอบอกเคล็ดลับในการเลือกหนังสือนะทุกคนคือการ การอ่านตรงเนี้ยทุกคน การอ่านสารบัญการอ่าน content ก่อนนะทุกคน เป็นสิ่งที่สำคัญมาก อ่ะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง เราจะอ่าน chapter แรกอย่างเดียวให้ทุกคนฟังนะทุกคน Story One the Felt Flower All aboard. I have never had breakfast on a train before, said Rachel Walker. It makes everything taste extra yummy. She still couldn't believe that they were halfway around the world. It was only a day since they have left Weatherbury and boarded an aeroplane, but it felt like อ่ะทุกคนก่อนที่จะ move on ก่อนที่จะ move on นะทุกคน คือถ้าเกิดทุกคนเห็นคำว่าเห็น s ตรงท้าย ทุกคนจะต้องออกเสียงด้วย เช่น it's makes it makes อย่างเงี้ย it makes it makes นะทุกคนอ่านต่อ อ่านต่อ longer แล้วถ้าเกิดทุกคนเห็น full stop เห็น full stop อ่ะ full stop แบบนี้ใช่ไหมทุกคนก็ต้องหยุด อ่ะ แล้วก็อ่านต่อ Now they were sitting on a train speeding towards อ่ะ towards มี s ใช่ไหมทุกคนก็ต้องอ่ะออกเสียง s towards the Congo jungle. Rachel pressed her nose against the glass of the dining car window. The famous Jungle Express train was speeding across a vast, flat savannah. She could see mountains in the far distance and blue white clouds swirling around their peaks. Rachel turned and smiled at her best friend, Kirsty Trade. I still cannot believe that we are really here, said Kirsty. My mom told me that the Jungle Express is one of the most famous trains เห็นไหมมันมี s เราก็ต้องออกเสียง s in the world. Rachel nodded note ถ้าอ่ะอันนี้ไม่ถ้าเกิดว่าเห็นคำว่า ed ใช่ไหมทุกคนก็ต้องออกเสียงเลย nodded nodded อย่างนี้ nodded นะ and picked up a teaspoon to stir her cup of hot chocolate. Even the teaspoons ต้องมี s ใช่ไหมเขามี s are engraved with the Jungle Express emblem, she said. The girls smiled at each other and sipped their drinks. They were the best hot chocolates either of them had ever tasted. Your cousin Margot is so lucky, said Kirsty. Your cousin Margot is so lucky, said him. โอ้นี่คือเราพยายามจะแบบขึ้นเสียงนะทุกคน Your cousin Margot is so lucky, said Kirsty. She only 8 years older than us, but she has been to some of the most amazing places on the planet. That because Aunt Bella is such a famous explorer, said Rachel. เห็นไหมทุกคน Every school holiday, she and Margot go adventuring together. We hardly ever see them. Last year, they spent the whole summer holiday in the Amazon rainforest. Dad says that the harder a place is to get to, the more Aunt Vera likes it, and this time we actually get to join them. Tell me all about it again, said Kirsty with a wink of excitement. Aunt Vera has been trying to find the lost city of the Congo for as long as I can remember, said Roger. Now she thinks she had found the map that will lead her there. She said it will be the discovery of a lifetime. We have to take the train to the station on the edge of the Congo Garden Jungle. Oops, oops, oops อ่านผิดแต่ทุกคน ขออภัยด้วยเด้อที่อ่านผิดเด้อ And meet an aeroplane that will fly us across to the river. We take a boat down the river to a landing place and then trek to the lost city. Kelsey leaned forward over the white tablecloth, her eyes sparkling. It's so thrilling, she whispered. I'm not used to such incredible things happening in the human world. The girls smiled at each other, thinking. อุ้ยทุกคน ทุกคนเรารู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าเราอ่านไม่จบ chapter 1อ่ะ ทุกคนชอบไหมคลิปแบบนี้อ่านหนังสือให้ทุกคนฟังอ่ะ ทุกคนชอบคลิปแบบนี้ไหม ถ้าเกิดชอบ คอมเมนต์บอกแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไป หรือไม่ก็เราก็อาจจะไลฟ์ใช่ปะแล้วก็จะอ่านแบบนี้ให้ทุกคนฟัง โอเค ทุกคนชอบไหมเอ่ยอ่ะ เล่มแรก ทุกคน enjoy กับเล่มนี้ไหม เราก็จะมาสรุปแล้วนะ ก็คือเล่มแรกที่เราโชว์ให้ทุกคนดู อ่านให้ทุกคนดู แล้วก็นี้ก็คือเล่มที่2นะทุกคน เล่มที่2ที่เราอ่านให้ทุกคนดู อันนี้จำได้ไหม น้องหมี น้องหมี นี่เลย นี่เลย แล้วก็นี่เลย ก็คือทั้งหมดก็คืออ่าน4เล่ม ทุกคนคิดว่าชอบแบบไหนที่สุดนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแนะบอกให้ทุกคนฟัง ถ้าเกิดเป็นแบบแฟนตาซีทุกคนก็ต้องอ่านอันนี้ใช่ปะ อ่านอันนี้เลย แฟนตาซีนะทุกคน แฟนตาซีเดี๋ยวไว้เราก็จะมาอ่านให้ทุกคนฟังถ้าเกิดทุกคนชอบมาก ข้อที่2ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นไดอารี่ ก็คือการจดบันทึกอ่านให้ทุกคนฟัง ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นพวกแบบ อันนี้ไม่มีอะไรมากเลย อันนี้เวลาจะสมมติว่าติวสอบใช่ไหม ทุกคนก็จะเขียนอันนี้ อันนี้ไม่ค่อยแบบสวยมาก เพราะว่าอันนี้เราเขียนเองทุกคน อันนี้ไม่นับนะ อ่ะ ต่อไปอันนี้ก็คือเป็นแบบ feel สอบเหมือนกันนะทุกคนก็จะแบบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะ แต่สิ่งที่แบบเราชอบมากแบบเราชอบมากๆเลยทุกคนก็คือเล่มนี้เลยเราชอบอ่านหนังสือให้ทุกคนฟังมาก แล้วก็มาให้ความรู้ว่าแบบ เอ๊ะอันนี้ต้องออก S ก็คือต้องอ่านยังไง คือเราชอบมากๆ คือขอให้เล่มนี้เลยนะทุกคน โอเค ไปแล้วนะ bye bye.